เราจะมาทดสอบนะครับในครั้ง นี่นะครับ เกตดูนะครับ อ้าวหยดแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ใส่กล่องเพิ่มออกซิเจนเครื่องยนต์เซฟพลัสนะครับเป็นดีเซลคอมมอนเรลนะครับ นี่ครับมีน้ำออกท่อนะครับทดสอบครั้งที่สองก็น้ำออกท่อนะครับ ปฏิโรธใหม่ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่จะได้คราบน้ำออกมารอบท่อนะครับผม นี่นะครับ ดูจากนิ้วนะฮะ ควันดำก็ยังมีบ้างนะครับ นะฮะ สังเกตว่าจะมีน้ำออกท่อ โดยดูจากคราบน้ำนะครับรอบท่อนี้ นะครับ นี่ ทดสอบครั้ง ที่สองนี้อาจจะน้อยกว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรกจอดรถไว้ หลายวันอันนี้ใช้ทุกวันนะครับ และอากาศนี่ก็ร้อนหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันเรื่อยๆต่อไปนะครับผม